นครสวรรค์ ประตูสู่ภาคเหนือ เมืองสี่แคว และของอร่อยมากมาย หากพูดถึงประตูสู่ภาคเหนือ หลายคนคงนึกถึงนครสวรรค์ เมืองที่อยู่กึ่งกลางระหว่างภาคกลางและภาคเหนือ จุดเชื่อมโยงทั้งเส้นทางเศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ เมืองสี่แคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพชร ปลารสเด็ด ปากน้ำโพ คำขวัญนนี้บอกเล่าเรื่องราวของเมืองได้อย่างกระชับและงดงาม เมืองสี่แคว หมายถึงบริเวณที่แม่น้ำสายหลักสี่สาย ได้แก่ ปิง วัง ยม และน่าน ไหลมาบรรจบกัน กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ณ จุดที่เรียกว่า ปากน้ำโพ มีประเพณี งานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ที่ยิ่งใหญ่และสืบทอดมากว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยเชื้อสายจีน ประตูสู่ภาคเหนือ เพราะนครสวรรค์คือจุดเปลี่ยนผ่านของถนนสายหลัก ทั้งทางรถไฟ ทางหลวง และเส้นทางการค้า นครสวรรค์ไม่ได้เป็นเพียงเมืองผ่าน แต่เป็นเมืองที่มีอดีตอันยิ่งใหญ่ นครสวรรค์เคยเป็นเมืองโบราณในยุคทวารวดีและสุโขทัย มีชื่อว่าเมืองพระบาง ปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีเช่น จารึก วัดเก่า และวัตถุโบราณหลากหลาย ในอดีตเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้น เคยเป็นทางผ่านสำคัญของกองทัพในการรบกับพม่า ปากน้ำโพคือจุดที่แม่น้ำสี่สายมารวมกัน กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา จุดนี้มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่โบราณ ช่วงต้นรัตนโกสินทร์เมืองนี้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าทางน้ำ คนจีนจำนวนมากอพยพมาตั้งรกรากจนเกิดชุมชนที่เรียกว่า ปากน้ำโพอันโด่งดัง ถ้ามานครสวรรค์แล้วไม่ได้ชิมของอร่อย เท่ากับมาไม่ถึง ไส้กรอกและกุนเชียงปากน้ำโพ หนึ่งในของฝากที่ขึ้นชื่อ สูตรต้นตำรับจากชาวจีนแต้จิ๋วรสชาติเข้มข้น หอมกระเทียม ปลาแร่ทอดน้ำปลา ปลาแรกสดๆจากแม่น้ำเจ้าพระยา เนื้อแน่น หนังกรอบ เสิร์ฟกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ขนมเปี๊ยะ ขนมไหว้พระจันทร์ สูตรจากร้านเก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปี ที่มีชื่อเสียงทั้งรสชาติและความประณีต ไม่เพียงแค่อาหาร นครสวรรค์ยังอุดมไปด้วยวัฒนธรรมที่ผสมผสานทั้งไทย จีน และพื้นเมือง งานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ จัดขึ้นในช่วงตรุษจีน มีขบวนแห่สิงโต มังกร และการแสดงแสงเสียงยิ่งใหญ่ คนไทยเชื้อสายจีนจากทั่วประเทศมารวมตัวกัน เป็นงานสำคัญที่สืบสานมากว่า หนึ่งร้อย ปี งานสารทไทยกล้วยไข่เมืองกำแพงเพชร ประเพณีที่เน้นการทำบุญและสืบสานอาหารพื้นถิ่น เช่น ขนมเทียน ข้าวต้มมัด นครสวรรค์คือเมืองแห่งสองสายธารที่หลอมรวมเป็นหนึ่ง เป็นศูนย์รวมของผู้คนจากหลายเชื้อชาติ เป็นเมืองแห่งวัฒนธรรม อาหาร และความทรงจำ หากคุณยังไม่เคยมา นครสวรรค์กำลังรอให้คุณมาสัมผัสด้วยหัวใจ ที่นี่เป็นเมืองที่มีทั้งความทันสมัยผสมกลิ่นอายวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวไทยเชื้อสายจีน เต็มไปด้วยตลาดเก่า ศาลเจ้า สวนสาธารณะ และภูเขาสวยงามที่โอบล้อมเมืองเอาไว้ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่ง บึงบรเพ็ดมีพื้นที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร เป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดของภาคกลาง เป็นเขตอนุรักษ์สัตว์ป่า ไม่ล่าสัตว์ กำหนดเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ครอบคลุมประมาณ หนึ่งร้อยหก ตารางกิโลเมตร ซึ่งช่วยส่งเสริมการฟื้นตัวของสัตว์ป่าในพื้นที่ เป็นแหล่งที่มีนกน้ำและสัตว์น้ำหลากหลายชนิด มีนกอพยพกว่า หนึ่งพัน ชนิด และนกประจำถิ่นหลายชนิด รวมถึงจระเข้ไทยที่อาศัยในพื้นที่ชุ่มน้ำ ช่วงปลายปีต้นปี หรือพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ เป็นช่วงที่นกอพยพเข้ามามากที่สุด และยังมีดอกบัวสีชมพูเบ่งบานเต็มบึง ตั้งแต่เช้าตรู่ถึงเกือบสาย แนะนำให้มาแต่เช้าสุด ตำนานสายพันธุ์สัตว์หายาก เคยเป็นที่พบนกเอี้ยน้ำตาหรือ White Eye River Martin ช่วงฤดูหนาว แต่ไม่ได้พบอีกหลังปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ และอาจสูญพันธุ์ไปแล้วก็ได้ ปลาน้ำจืดในอดีตอย่างเสือตอลายใหญ่มีมากจนกลายเป็นของขึ้นชื่อ แต่ปัจจุบันอาจหายไปจากบึงแล้ว ที่นี่สามารถนั่งเรือชมธรรมชาติ พายขึ้นบึงหรือเช่าเรือหางยางช่วงเช้าเย็น หรือชมบัวขาว ชมสัตว์น้ำ ดูนกหรือ Bird Watching สำรวจที่ตั้งหอคอยสังเกตนกและเส้นทางเดิน เดินชมธรรมชาติหรือถ่ายภาพ บึงบรเพ็ดมีเส้นทางเดินเลียบแนวพรุ เหมาะสำหรับนักถ่ายภาพธรรมชาติ เรียนรู้จากศูนย์อนุรักษ์ มีข้อมูลสัตว์น้ำพื้นบ้าน รวมถึงจระเข้ไทยให้ศึกษาอีกด้วย สอง เขากบ เขาแก้ว วัดคีรีวงศ์ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์และจุดชมวิวสูงสุดของเมือง มีพระจุฬามณีเจดีย์สีทองงามเด่นบนยอดเขา มองเห็นวิวเมืองแบบพาโนรามา โดยเฉพาะตอนพระอาทิตย์ตก มีหลวงพ่อโตและรอยพระพุทธบาทจำลองให้สักการะ เชื่อกันว่าใครที่ได้เดินขึ้นเขา สองร้อยยี่สิบเจ็ด ขั้นนี้ พร้อมอธิษฐานใจให้มั่น จะได้บุญแรง นักเดินทางหลายคนเล่าว่า ขณะที่เหนื่อยล้าระหว่างเดินขึ้นเขา พอถึงจุดยอด กลับรู้สึกเหมือนได้ชำระใจ และเห็นเมืองทั้งเมืองอยู่ในฝ่ามือ สาม จุดบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยา ปากน้ำโพ ตำนานจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นจุดที่แม่น้ำปิง วัง ยม และน่านมาบรรจบกัน มีหอชมเมืองและทางเดินริมแม่น้ำใหม่เอี่ยม สวยเหมือนเมืองในยุโรป ลองจินตนาการดูสิ น้ำสี่สาย จากสี่ภูเขาและสี่แคว้น ไหลมาพบกันที่จุดเดียว เหมือนการรวมพลังของธรรมชาติ สู่การหล่อเลี้ยงแผ่นดินไทย ใครที่ยืนอยู่ตรงปากน้ำโพในวันฟ้าใส จะเห็นประกายแดดกระทบน้ำระยิบระยับ เหมือนเพชรน้ำหนึ่งที่แผ่พลังชีวิตให้แผ่นดิน สี่. ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ จุดศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยเชื้อสายจีน เป็นศูนย์กลางของงานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ที่จัดทุกปีในช่วงตรุษจีน ภายในศาลมีเทพเจ้าต่างๆ เช่น เจ้าพ่อแห้งเจีย เจ้าแม่กวนอิม เป็นต้น มีบรรยากาศศรัทธาแบบเข้มข้นจากผู้คนทั่วสารทิศ คนปากน้ำโพเชื่อว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่จะคอยคุ้มครองเมืองนี้ให้ปลอดภัย ในช่วงตรุษจีน เสียงดังกรองจีนจะดังกึกก้อง ขบวนแห่มังกรสว่างไสวทั้งเมือง เหมือนเทพเจ้ากำลังเสด็จลงมารับการต้อนรับจากลูกหลาน ห้า. สวนสัตว์นครสวรรค์ เขากระชาย สวนสัตว์ขนาดใหญ่ใกล้ชิดธรรมชาติ มีสัตว์หลากชนิด เช่น เสือ สิงโต หมี จระเข้ และนกสายพันธุ์หายาก บรรยากาศร่มรื่น เหมาะกับครอบครัวและเด็กๆ มีการแสดงโชว์สัตว์และกิจกรรมเรียนรู้ด้านธรรมชาติ เด็กๆจะตื่นตาตื่นใจกับเสียงคำรามของสิงโต หรือยิ้มกว้างเมื่อได้ป้อนนมลูกแพะ ที่นี่จึงไม่ใช่แค่สวนสัตว์ แต่เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่เปิดให้ทุกคนกลับไปเชื่อมโยงกับโลกที่บริสุทธิ์อีกครั้ง นครสวรรค์คือเมืองแห่งสองสายธารที่ล้อมรวมเป็นหนึ่ง เป็นศูนย์รวมของผู้คนจากหลายเชื้อชาติ เป็นเมืองแห่งวัฒนธรรม อาหาร และความทรงจำ หากคุณยังไม่เคยมา นครสวรรค์กำลังรอให้คุณมาสัมผัสด้วยหัวใจ ที่นี่เป็นเมืองที่มีทั้งความทันสมัยผสมกลิ่นอายวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวไทยเชื้อสายจีน เต็มไปด้วยตลาดเก่า ศาลเจ้า สวนสาธารณะ และภูเขาสวยงามที่โอบล้อมเมืองเอาไว้ นี่คือของดีเมืองนครสวรรค์ สวรรค์บนดินที่ทุกคนสามารถไปเยือนได้จริงๆในชาตินี้ และคุณก็สามารถไปได้ถ้าถูกใจ ก็กดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในจังหวัดต่อๆไป วันนี้ทีมงานก้าวทันโลกก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ